ร้านขนมปังเจ้าดังหาดใหญ่เขามีให้นั่งกินที่ร้านแล้วนะ ไม่อยากรีวิวเลยวันนี้อยู่ร้านนามะเบเกอรี่ ร้านเนี้ยเป็นร้านขนมปังเจ้าโปรดของเบนเลย
แค่เข้ามาก็คือหอมฟุ้ง
แล้วมาซื้อขนมรอบนี้ก็เลยได้รู้ว่าตอนนี้เขามีเมนูนั่งทานที่ร้านด้วยที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเมนูช่วงหน้าร้อนนะคะขนมที่ร้านเขาจะเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลแค่จานแรกก็ฉ่ำถูกใจแล้วนอกจากที่เป็นตัวมัฟฟินลาวาก็ยังมีพวกเมนูพุดดิ้งด้วย
ที่ คะ แค่ แล้ว
วันนี้เบนก็ได้ลองทั้งคัสตาร์ดพุดดิ้งซันเดย์พุดดิ้งเนื้อดึงดึง burn คาราเมลมากรุบกรุบฟินมาก ส่วนสายกาแฟก็มีเมนูอะโฟกาโต้ด้วยนะคะ หอมหวานอร่อยเข้มข้น นอกจากนี้ที่ร้านเขาก็มีเมนู toast dip สังขยาด้วย จุดเด่นของร้านนี้คือเขาใช้เตาอบคุณภาพดีจากเกาหลี ก็เลยได้เนื้อขนมปังแล้วก็เบเกอรี่ที่กรอบนอกฉ่ำใน จุดเด่นของร้านเนี้ยก็คือเขาอบขนมแบบวันต่อวัน มาร้านเนี้ยก็มั่นใจได้เลยว่าจะได้กินขนมอบสดใหม่ทุกวันแถมอร่อยด้วย ร้านนามะเบเกอรี่จะอยู่ถนนเส้นหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพ ร้านเปิด 9 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นปิดวันพุธนะคะ